สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวย่าสต๊อบจะชวนทำกับข้าวนะคะ วันนี้จะแกงป่าปลาดุกนะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมี ปลาดุกนะคะ ย่าสต๊อปทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะแช่แป้งมาได้ประมาณ10 นาทีนะคะแล้วเราค่อยมานำมาล้างนะคะ ล้างประมาณ 3-4 น้ำจนกว่าเขาจะหายเมือกนะคะแล้วเวลาเราไปแกงจะไม่คาวค่ะ อันนี้มะเขือเปราะนะคะหั่นสีนะคะแช่น้ำเกลือไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะแล้วเขาจะไม่ดำนะคะเวลาเราไปแกงค่ะ อันนี้ใบกะเพราสวนนะคะ แล้วก็จะมีพริกแกงนะคะ พริกแกงเผ็ดแบบหยาบนะคะ เนี่ยค่ะถ้าเป็นแกงป่าแล้วต้องใส่พริกแกงเผ็ดแบบหยาบๆนะคะเขาถึงจะเข้ากันนะคะ อันนี้เป็นพริกขี้เมาค่ะ พริกกับกระเทียมนะคะย่าสต๊อปตามเสริมเข้าไปค่ะเพื่อจะได้รสจัดจ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระชายพริกไทยอ่อนใบมะกรูดแล้วก็พริกซอยนะคะ น้ำปลาค่ะ2 ช้อนโต๊ะนะคะ รสดี1ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือ1ช้อนชานะคะ ผงนัว1ช้อนชาถ้าใครไม่ทานไม่ต้องใส่นะคะ น้ำเปล่าเพื่อเราจะไม่คั่วพริกแกงนะคะเขาจะได้หอมๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคั่วพริกแกงเลยนะคะ เตรียมหม้อตั้งเตาเลยค่ะแล้วก็ใส่น้ำที่ย่าสต๊อปบอกนะคะใส่ลงไปนะคะเปิดเตาเลยค่ะไฟกลางนะคะ ไฟกลางค่อนข้างไปทางอ่อนก่อนนะคะ เราใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ ตามด้วยพริกขี้เมานะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ทัพพีคนให้พริกแกงละลายนะคะคั่วจนกว่าเขาจะหอมนะคะ แกงป่าก็ต้องให้เขามีความมีรสจัดจ้านนะคะถึงจะไม่คาวนะคะถึงจะอร่อยนะคะ จะทานกับขนมจีนข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยนะคะแกงป่าปลาดุก ใครไม่ทานปลาดุกต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ใครจะใช้เป็นไก่เป็นหมูแกงแทนได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่พริก แกงคั่วแห้งๆก่อนนะคะให้หอมก่อนนะคะเราคั่วพริกแกงมาได้ประมาณ5 นาทีนะคะพริกแกงก็เริ่มหอมแล้วนะคะ พริกแกงเริ่มหอมแล้วนะคะเราก็ใส่น้ำ ที่เราจะเติมลงหม้อน้ำแกงนะคะย่าสต๊อกใส่ประมาณ2 ถ้วยแกงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พอใส่น้ำแกงลงไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็รอเดือดอีกทีนะคะแล้วเราค่อยใส่เครื่องปรุงนะคะ พอน้ำแกงเราเดือดนะคะเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ รสดีค่ะ เกลือนะคะนิดหน่อยค่ะ ผงนัวนะจ๊ะ น้ำปลาค่ะ แล้วเราก็คนเพื่อให้เครื่องปรุงละลายนะคะ ตอนเราใส่เครื่องปรุงอย่าเพิ่งเร่งไฟนะคะเบาไฟลงก่อนนะคะ เดี๋ยวน้ำแกงก็จะล้นความฉุนจะมากเกินไปนะคะเดี๋ยวเราจะไอจามได้นะคะเราต้องเบาไฟลงก่อนนะคะ พอเครื่องแกงละลายเราก็ชิมดูรสชาติเลยค่ะ รสชาติพอดีเลยค่ะ แล้วเราหลังจากนั้นเราก็เร่งไฟให้เป็นไฟกลางนะคะ ไฟกลางเลยค่ะ พอเราเร่งไฟกลางนะคะน้ำก็จะเดือดพล่านอย่างนี้นะคะต้องให้เดือดพล่านแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาเนื้อปลาดุกใส่เลยค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ พอเราเอาปลาดุกใส่นะคะอย่าห้ามคนโดยเด็ดขาดนะคะปล่อยเขาไว้อย่างนี้นะคะ ไม่ต้องไปคนนะคะถ้าเราคนแล้วจะทำให้เนื้อน้ำแกงเราคาวนะคะ เราปล่อยเขาไว้อย่างนี้จนกว่าเขาจะเดือดพล่านเลยนะคะจนกว่าเนื้อปลาดุกเราจะสุกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเนื้อปลาสุกเลยค่ะ พอเราเพิ่มไฟขึ้นนะคะจากไฟอ่อนเป็นไฟกลางนะคะ ประมาณเนี่ยย่าสต๊อปปล่อยมาประมาณ15 นาทีนะคะ เนี่ยแล้วเราก็จะดูว่าเนื้อปลาสุกหรือยังคะ หอมมากเลยค่ะเราจะรู้ได้ยังไงว่าเนื้อปลาเราสุก ตักขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเราก็ใช้ช้อนนี้กดตรงเนื้อปลานะคะ กดดูอย่างนี้นะคะ ถ้ายังเขายังเนื้อยังแข็งแข็งกระด้างกระด้างแสดงว่าเขายังไม่สุกนะคะ แต่ถ้าเนื้อนุ่มๆอย่างนี้ค่ะเนื้อนุ่มลงอย่างเงี้ยสัมผัสลงอย่างเงี้ยแสดงว่าเนื้อปลาเขาสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมใส่มะเขือใส่พวกกระชายลงไปนะคะเนี่ยค่ะ ถ้าใครจะชอบให้เปื่อยกว่านี้เราก็โรยไปอีกนิดนึงนะคะแล้วเราก็ใส่ผักนะคะ น้ำแกงหอมมากเลยค่ะรับรองว่าไม่ทำสูตรนี้ไม่มีคาวแน่นอนนะคะ พอเวลาเราใส่ปลาลงไปปล่อยให้น้ำเดือดนะคะเราห้ามคนโดยเด็ดขาดนะคะจนกว่าเนื้อปลาเขาจะสุกนะคะแล้วเราค่อยมาดูว่าเนื้อปลาเราสุกหรือยังนุ่มหรือยังค่ะ น้ำแกงอย่างน้ำแกงอย่างเงี้ยเราสมมติว่าถ้ามันน้อยเราอยากเพิ่มน้ำแกงขึ้นอย่างเงี้ยเราก็เพิ่มได้นะคะแต่ต้องรอให้เนื้อปลาสุกก่อนนะคะให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ตอนที่เราใส่ปลาใหม่ๆห้ามเติมน้ำนะคะจนกว่าเนื้อปลาเขาจะสุกแล้วน้ำเขาจะเดือดพล่านนะคะถึงจะเติมลงได้พอน้ำแกงเราเดือดพล่านอย่างนี้นะคะ เราดูเนื้อปลาว่าใช้ได้ยังถ้าเนื้อปลานุ่มแล้วเราก็ใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ เนี่ยมะเขือเปราะนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยนี้นะคะเนี่ยกระชายพริกซอยนะคะพริกไทยอ่อนแล้วก็ใบมะกรูดนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวใบกะเพรานี่เราใส่ทีหลังนะคะ เราจะคนเข้าแค่พอประมาณนี้นะคะ แล้วไม่ต้องปิดฝานะคะ ไม่ต้องปิดฝาค่ะ รอจนกว่ามะเขือเราจะสุกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนมะเขือสุกค่ะพอย่าสต๊อปใส่มะเขือลงไปนะคะย่าสต๊อปปล่อยให้น้ำเดือดเลยนะคะเนี่ยไม่ได้คนนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าไปคนใส่ยังใส่มะเขือลงไปถ้าเราไปคนจะทำให้มะเขือดำนะคะจะไม่อร่อยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยถ้าเราไม่คนบ่อยเนื้อมะเขือก็จะขาวอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ กรอบอร่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ใบกะเพราเลยค่ะ เนี่ยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราค่อยคนนะคะเนี่ยค่อยๆคนนะคะเดี๋ยวเนื้อปลาเขาจะเละนะคะ คนได้เลยค่ะทีเนี้ย เนี่ยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะสีสัน เหลืองน่าทานนะคะเนี่ยรสชาติจัดจ้านมากเลยค่ะ เนี่ยจ้า มะเขือน่าทานมากเลยนะคะกรอบๆนะคะ พอกะเพราสุกน้ำเดือดพล่านอีกทีแล้วก็ปิดเตาเลยค่ะ ปิดเตาเลยจ้า แกงป่าปลาดุกของเราหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อปลาเขาจะยังเป็นชิ้นๆแต่สุกนุ่มนะคะเนี่ย รับรองอร่อยแน่นอนนะคะ มะเขือไม่เละนะคะ เพราะว่าในน้ำหม้อแกงเราก็จะมีความร้อนอยู่ไม่จำเป็นต้องแกงต้องต้มมะเขือให้เละนะคะ เนี่ยค่ะ รับรองอร่อยแน่นอนนะคะรสชาติบ้านๆจัดจ้านเข้มข้นแน่นอนค่ะ จะทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าเป็นเส้นขนมจีนก็อร่อยนะคะ เนี่ยจ้า สีสันน่าทานมากเลยนะคะ ย่าสต๊อบขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดลูกกระดิ่งและก็กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของย่าสต๊อบนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า อร่อยมากๆเลยนะคะ